วันนี้ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆมีความยินดีขอนำเสนอต้นมะยมตายพราย ถูกจัดว่าเป็นของดีของทนสิทธิ์จากธรรมชาติอีกชนิดหนึ่ง ที่มีดีในตัวแม้ยังไม่ทันได้ปลุกเสก ถ้าเอาไปทำเป็นเครื่องรางหรือวัตถุมงคลผ่านการปลุกเสกแล้วจะยิ่งสุดยอดเข้าไปอีก ขลังเข้าไปอีก แต่ว่าต้องเป็น ต้นมะยมที่ตายพรายจริงๆคือตายโดยธรรมชาติของเขาไม่ได้ตายโดยน้ำมือมนุษย์ถูกกระทำให้ตาย ทำยังไงก็ได้ที่ ตายจากธรรมชาติ อยู่ๆก็แห้งเหี่ยวเฉาตายไปเลยมันใบค่อยๆร่วงนะคุณผู้ชม หนอนเจาะหนอนชัยได้ทั้งนั้นเข้ามา ขอให้ไม่ได้เกิดจากน้ำมือมนุษย์ มีการยกเว้นหนอนชาเขียวด้วย <coughs> อันนี้ดูเขาอยู่นานแล้วคุณผู้ชม ตั้งแต่ใบร่วงใหม่ๆก็ลุ้นอยู่ว่าตายจริงไม่ตายจริง จนเดินมาดูเปลือกเขา มันเป็นต้นมะยมที่ต้นใหญ่เอามากๆเรียบร้อยไม่มีสิทธิ์ฟื้นนะครับเปลือกแตกและแหงอย่างนี้ อยู่มานานเหมือนกันนั่นเนี่ยนะ เป็นต้นมะยมที่ต้นใหญ่เอามากๆนะคุณผู้ชม เทียบกับมือได้เลย ทำประหลัดขิกนี้ได้เยอะมาก เป็นไม้เนื้ออ่อน <coughs> มาถึงท้ายคลิปยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับช่องจอยจ้อยพุงกลมๆหน่อยไว้พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆสุขภาพดีทั่วหน้าทุกๆท่าน ยอด นี่ถ่ายบ้านเขา ว่ามีไม่ตายพลายเลยอีกฟากนึง ไม่ทนนะสิทธิ์แต่ว่าลูกกินได้